และช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมงาน Shakira Party สองพันยี่สิบห้า Open House นะคะ ซึ่งเป็นงานของหมอกี้ Shakira ค่ะ จะมาเปิดใจเรื่องของธุรกิจ Smart City มีงานส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็มีเรื่องของการช่วยเหลือสังคมผ่าน The Shakira Club ค่ะ
บริษัท Legend Smart City Thailand และแบรนด์เครื่องสำอาง Shakira Skincare จัดงาน Shakira Party สองพันยี่สิบห้า Open House พร้อมแถลงข่าวรายละเอียดและความเชื่อมโยงธุรกิจ ภายใต้แบรนด์ Shakira มุ่งเน้นการพัฒนาสังคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อยอดวัฒนธรรมประเพณี และการช่วยเหลือสังคมแบบทุกมิติ โดย Shakira แบรนด์ที่รวมธุรกิจไว้ถึง สี่ แบบ สี่ สไตล์ แต่ละธุรกิจมีความแตกต่างไปตามบริบท สามารถร่วมกันพัฒนาสังคมได้อย่างเบ็ดเสร็จเป็นหนึ่งเดียวกันได้
ในวันนี้นะคะอยากที่จะประกาศนะคะลายธุรกิจของกี้ค่ะ ทุกตัวค่ะทำมาด้วยแรงบันดาลใจและความตั้งใจค่ะ บริษัทของเราทุกรายธุรกิจค่ะ แคร์สิ่งแวดล้อมมากๆ อยากให้โลกนี้อยู่ยาวๆนะคะ การที่ในวันนี้ค่ะ เราทำธุรกิจไปด้วย ธุรกิจก็โตด้วย และเราตอบแทนโลกตอบแทนสังคมนะคะ ในการรักษาโลกใบนี้ และรวมถึงที่สำคัญนะคะ หัวใจคนไทย ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจคนไทยค่ะ อยากที่จะเห็นการประคอง การต่อยอด ตอกย้ำอารยธรรมไทย เพราะเราเชื่อมั่นว่าอารยธรรมไทยที่แข็งแรง จะทำให้ประเทศไทยยั่งยืน เป็นเขาเรียกเป็นประเทศที่แข็งแรงให้กับลูกหลานได้ค่ะ
สำหรับธุรกิจ สี่ แบบ สี่ สไตล์นั้นประกอบด้วย Regent Smart City Miss and Missus Tourism Thailand Shakira Skincare และ Shakira Club ซึ่งทางผู้บริหารได้บอกไว้ว่า การที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น Mindset เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตนเองทั้งด้านความคิดและบุคลิกภาพ ความงามภายนอก ซึ่งทุกสิ่งเกี่ยวโยงถึงกันหมด จึงได้ส่งเสริมการพัฒนาตนเองแบบครบวงจร ทั้งเป็นผู้หญิงที่สวยฉลาดและช่วยเหลือสังคมค่ะ